สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาดูสูตรใหม่นะครับสิบหน่วยบนตรงๆนะครับ อย่างงวดที่หนึ่งนะครับหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยได้เจ็ดกับศูนย์ดูสูตรก่อนนะครับ หลักสิบเราก็ใช้หลักสิบบนบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยหลักสิบล่างก็จะเป็นหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองคงที่ พอบวกสองคงที่ก็จะออกมาเป็นสิบ สิบใช้ศูนย์ตัวเดียวคือใช้หลักหน่วยคือศูนย์ ไปบวกหนึ่งตัวที่หนึ่งนะบวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะไปได้ศูนย์กับหนึ่งหลักสิบได้ศูนย์กับหนึ่ง หลักหน่วยหลักหน่วยก็ใช้ หลักร้อย สองครั้งนะร้อยบนสองครั้งบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งก็จะเป็นแปดบวกแปดบวกหนึ่งก็ออกมาเป็นสิบเจ็ด ใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือเจ็ดนะเจ็ด และตัวที่หนึ่งได้เจ็ดแล้วตัวที่สองบวกสามก็จะเป็นเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ไปดูครับได้ นี่หลักหน่วยได้เจ็ดกับศูนย์ แล้วก็ จับคู่จับคู่แล้วก็จะได้ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง ศูนย์มาสี่ชุด ผลที่ออกออกห้าหนึ่งเจ็ดถูกหนึ่งเจ็ดนะครับอืม อ่างวดที่สองงวดที่สองก็คำนวณเหมือนเดิมครับ หลักสิบได้สองกับสาม หลักหน่วยได้สองกับห้าจับคู่ได้สี่ชุดตรงก็จะเป็นสองสองสองห้าสามสองสามห้าออก เจ็ดสองห้าถูกสองห้า ต่อไปงวดที่สามหลักสิบคำนวณได้หกกับเจ็ด หลักหน่วย คำนวณได้หนึ่งกับสี่จับคู่ได้สี่ชุดตรงก็เป็นหกหนึ่งหกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ผลที่ออกออกสองหกหนึ่งเข้าหกหนึ่งนะ ไปงวดที่สี่ งวดที่แล้วครับหลักสิบได้ห้ากับหก หลักหน่วยได้ศูนย์กับสาม จับคู่ก็จะได้เป็นห้าศูนย์ห้าสามหกศูนย์หกสาม ผลออกมาเจ็ดห้าศูนย์เข้าห้าศูนย์ มาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้ มาดูการคำนวณหลักสิบนี่ครับหลักสิบทำให้ดูแล้วนะหลักสิบ ใช้หลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยหลักสิบล่างก็จะเป็น ห้า ศูนย์ สองแล้วก็บวกสองคงที่ บวกกันออกมาได้เก้า ใช้เก้าตัวเดียวนะตัวที่สองก็บวกหนึ่งก็จะเป็นเก้ากับศูนย์ หลักสิบของเรา ได้ เก้ากับศูนย์ ต่อไปหลักหน่วยใช้หลักร้อยสองครั้งคือเจ็ดบวกเจ็ดแล้วก็บวกหลักสิบล่างคือสอง เจ็ดบวกเจ็ดบวกสองได้สิบหก สิบหก ใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือหก แล้วก็บวกตัวที่สองบวกด้วยสามก็จะเป็นหกกับเก้า หกกับเก้าหลักหน่วยเราได้แล้วได้หก กับเก้าจับคู่ จับคู่ก็จะเป็น เก้าหก เก้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า อันนี้จะออกอะไรรอดูนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง กยหกสี่ ครับได้สี่ชุดตรง สี่ชุดตรงก็อยู่นี่นะครับสี่ชุดตรงตรง ก็จะเป็น เก้าหก เก้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า สำหรับการคำนวณครับใช้ผลที่ออกมาแล้วมาคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี้เป็นเพียงแนวทาง นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ